หลังจากเลขขนวัคซีนออกแล้วต่อไปเป้าหมายคือเลขข้างเรือล่าตระเวนไทยกัมพูชา ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งให้เราด้วยครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้แอดจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเรือนะครับการลาดตระเวนของไทยและกัมพูชาเลขข้างเรือนะครับก็เป็นเลขที่สวยงามเลยทีเดียวนะครับแอดสรุปมาให้ดังนี้นะครับต่อ270นะครับแล้วก็เพิ่มมา702 27 7002โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับสวัสดี